สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาเที่ยวชมทัศนศึกษาสวนกล้วยไม้กันหวังว่าในการพาเที่ยวชมสวนกล้วยไม้ในครั้งนี้ เพื่อนๆพี่ๆจะสนุกไปด้วยกันนะคะ ก็จะมาเริ่มต้นกันที่โรงเรือนเลยนะคะ โรงเรือนจะต้องยกพื้นสูงนิดนึงนะคะ และมั่นคงแข็งแรงค่ะ ส่วนหลังคานะคะ กันแดด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ไม่กันฝนนะคะ เพราะกล้วยไม้ไม่ชอบแดดจัดค่ะ ส่วนวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้นะคะ คือกาบมะพร้าวค่ะ เริ่มต้นจากผ่าต้นแก่ แล้วนำไปเพาะชำไว้จนต้นอ่อนเริ่มเติบโตแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พร้อมลงแปลงปลูกได้เลยค่ะ เมื่อต้นกล้วยไม้ลงแปลงปลูกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ และนี่คือการปลูกผ่านไปแล้ว หก เดือนค่ะ และนี่คือกล้วยไม้ตัดดอกสกุลหวายนะคะ หรือที่ชาวสวนกล้วยไม้เรียกกันก็คือสายพันธุ์โจแดงค่ะ หนูขอจบคลิปพาเที่ยวชมสวนกล้วยไม้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เรามาเที่ยวชมสวนกล้วยไม้กันค่ะ